อ่อนแอเนี่ยแล้วไปวิ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เข่าเสื่อมเร็วกว่าคนทั่วไปถึงหกเท่า
ไปทำให้มันบาดเจ็บเข้าไปอีกนะคะ
นะครับ หากทำให้มันกระเทือนกระดูกอ่อนก็จะสึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ็นประคองเข่าที่ไม่ค่อยแข็งแรงก็จะอักเสบขึ้นมานะครับ
ค่ะแต่ถ้าเราใช้วิธีที่เรียกว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ให้กล้ามเนื้อนั้นมันแข็งแรงเนี่ย
ครับ
มันก็มีวิธีทำได้ใช่ไหมคะ
มีวิธีครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม เวลาคนไข้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับคุณหมออาจจะไม่มีเวลาสอนเรื่องของการบริหารก็มักจะสอนสั้นๆซึ่ง การบริหารนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่ว่า บางครั้งเนี่ยเมื่อการสื่อความหมายในการสอนเนี่ยไม่เข้าใจกันคนไข้ก็มักจะบริหารผิดนะครับ อย่างคนไข้บางคนเข้าใจว่าเวลาบริหารแล้วจะเอาเวลาไหนก็ได้ครับดูทีวีไปทำไป คือการบริหารแบบนี้เนี่ยได้ได้ชื่อว่าเป็นการออกกำลังกายก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นครับเพียงแต่ว่า มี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 ชื่อว่าบริหารเฉยๆแต่ความแข็งแรงอาจจะฟื้นขึ้นช้าโดยเฉพาะคนไข้ข้อเข่าเสื่อมนะครับซึ่งมีปัญหาของของเรื่องกล้ามเนื้อค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงกล้ามเนื้อลีบอยู่แล้วเนี่ยถ้าบริหารตามใจชอบเนี่ยไม่มีทางครับที่กล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้นนะครับงั้นหลักการก็คือว่าการบริหารกล้ามเนื้อหัวเข่าเนี่ยจำเป็นครับต้องทำตรงเวลานะครับทุกวันนะครับและพยายามทำให้ได้ ทุกๆวันเนี่ยให้จำนวนครั้งหรือว่าจำนวนเที่ยวจำนวนเซตเนี่ยให้เท่าๆกัน ไม่ใช่ว่าวันนี้มีแรงเยอะขยันนะครับทำยี่สิบเซต อีกวันหนึ่งหมดแรงทำแค่สองเซตการทำแบบนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อจะไม่จะไม่เกิดความจำนะครับการขยายตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อก็จะไม่ค่อยดีก็ทำให้การบริหารนั้นทำให้กล้ามเนื้อนั้นแข็งแรงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผิดหลักการงั้นการบริหารจริงๆแล้วก็จำเป็นต้องทำให้ให้ตรงเวลาหรือว่าใกล้เคียงกันทุกวันอันที่สองก็คือว่า จะต้องทำจำนวนเซตหรือจำนวนครั้งเนี่ยคงที่ครับเช่นโดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะให้ ตั้งไว้ที่สิบวินาทีสิบเที่ยวหรือว่าสิบเซตนะครับเพราะการทำ ด้วยจำนวนครั้งแบบนี้เนี่ยจำได้ได้แม่นนะครับอย่างผมใช้คุณนวลบัวนะครับลองสาธิตให้ดูนะครับว่าการบริหารกล้ามเนื้อหัวเข่านั้นเป็นอย่างไรเริ่มต้นเนี่ยต้องหาเก้าอี้ที่ดีๆครับก็คือเก้าอี้ที่นั่งนั่งพิงหลังได้นะครับอย่าไปทำเก้าอี้ที่เป็น ไม่มีพนักพิงนะครับหรือว่าทำเก้าอี้ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยไม่งั้นแล้วจะมีอาการปวดหลังได้ ต้องนั่งชิดแล้วก็ให้หลังนี่พิงนะครับแล้วเริ่มยกขานะครับข้างใดข้างหนึ่งมาก่อนนะครับเดี๋ยวคุณนวลบัวยกครับนะยกขึ้นมาทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้ว เวลาเรายกเนี่ยก็มักจะยกผิดครับก็คือยกแล้วก็คือวางพาดกับตัวพื้นเก้าอี้ ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยการบริหารกล้ามเนื้อมัดนี้นี่ครับจะ ทำได้น้อยครับจริงๆแล้วการยกนั้นต้องยกเลยจากเก้าอี้นิดหนึ่งครับ ขึ้นมานิดหนึ่งครับนะครับถ้าคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแอเราจะสังเกตเลยว่าเนี่ยอย่างคุณนวลบัวเนี่ยขาเขาก็จะสั่นทันที ซึ่งจริงๆแล้วกล้ามเนื้อมัดนี้ เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้รับน้ำหนักตัวนะครับการที่เราทดสอบโดยการที่เรายกแค่ขาเนี่ย รับน้ำหนักแค่ขาเนี่ยมันไม่ควรจะสั่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงได้ครับเดี๋ยวจะเมื่อยซะก่อน <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเรายกแล้วมีอาการสั่นเนี่ยก็เป็นน้ำหนักเริ่มต้นก็คือขาเปล่าก่อนครับที่จะเริ่มยกนะครับให้นั่งพิงเก้าอี้นะครับค่อยๆยกขึ้นมาแล้วเวลายกขาให้สังเกตว่า ตรงพื้นของต้นขาเนี่ยแตะพื้นเก้าอี้หรือเปล่านะฮะให้ลอยจากเก้าอี้นิดนึงซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อต้นขานั้นได้มีการออกแรงเต็มที่แล้วก็ฝืนไว้สิบวินาทีนะครับพอครบสิบวินาทีก็สลับกันนะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ นะครับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็เอาลงครับนะฮะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะแสดงว่ากล้ามเนื้อต้นขาฮะอายุขนาดนี้อ่อนแอมากฮะสั่นเลยนะครับ การที่เรายกสลับข้างกันเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ข้างที่เราไม่ได้ยกเนี่ยมีเวลาพักนะฮะก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยสิบวินาที สิบเที่ยวนะครับทีนี้เวลาทำไปทุกๆวันเนี่ยกล้ามเนื้อจะเกิดความเคยชินครับแล้วก็จะเริ่มหายสั่นนะครับแต่บางคนเวลายกเนี่ยอาจจะไม่มีจุดให้สังเกตว่าเอ๊ะเราจะยกพอดีหรือยังเนี่ยก็ให้ยกไปที่ให้ปลายเท้าชิดกับผนังเลยนะครับแล้วก็ขีดเส้นไว้ว่าให้ความสูงของของปลายนิ้วโป้งเนี่ยอยู่บริเวณเส้นนี้เพื่อจะรู้ได้ว่าเรายกมาได้ระดับที่ถูกต้องแล้วนะครับจำไว้ว่าอย่ายกพาดกับเก้าอี้หรือว่ายกพาดกับพื้นเก้าอี้เพราะว่าตรงส่วนนั้นจะไม่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับพอทำไปครบเจ็ดวันเนี่ยต้องเริ่มหาถุงทรายเล็กๆมาถ่วงตรงข้อเท้าครับบริเวณที่ถ่วงคือถ่วงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจุดที่ปลายที่สุดเท่าที่จะถ่วงได้การถ่วงข้อเท้านี่ครับจะเป็นการบริหารแบบการฝึกกล้ามเนื้ออย่างแท้จริงครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราบริหารด้วยจำนวนเซตจำนวนครั้งเท่าเดิมเนี่ยจะเป็นการบริหารแบบคงที่จะไม่สามารถกระตุ้นให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับอาจจะดีแค่ระดับเดียวเหมือนกับว่าเราเคยออกไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับแล้วไปว่ายน้ำก็จะดีอยู่แค่ระดับเดียวจะไม่แข็งแรงขึ้นจนสามารถไปใช้งานประจำวันหรือว่าเล่นกีฬาได้เพราะฉะนั้นเมื่อครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องหาถุงทรายครับนะประมาณสักครึ่งกิโลหรือว่าครึ่งปอนด์มาใส่ที่ข้อเท้านะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นมีการออกแรงมากขึ้น ในบางคนทำขาเปล่าไปเจ็ดวันเนี่ยก็จะสังเกตว่าขานี่หายสั่นแล้วครับไม่ค่อยไม่ค่อยสั่นละสามารถยกได้นิ่งๆไอ้ที่เคยมีความรู้สึกว่าขานี่หนักเหมือนท่อนไม้เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นพอเราใส่ถุงทรายเข้าไปอีกสักครึ่งกิโลเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าหนักเหมือนเก่านะต้นขาก็อาจจะสั่นแต่เมื่อทำไปเจ็ดวันนะครับอาการสั่นนั้นก็จะลดลงเนื่องจากว่าเกิดผลทำให้เส้นใยกล้ามเนื้อนั้นขยายตัวครับขยายตัวจนกระทั่งกล้ามเนื้อนั้นเกิดความเคยชินสามารถรับหนักที่เพิ่มขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยเมื่อผ่านไปสองเดือนหรือว่าสามเดือนเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยก็จะสามารถเนี่ยรับน้ำหนักตัวเราได้โดยปกติแล้วเขาพบว่าน้ำหนักน้ำหนักถุงทรายนะครับที่ใส่ที่ข้อเท้าเนี่ย ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเนี่ยก็เป็นตัวที่ชี้วัดว่ากล้ามเนื้อต้นขาตรงนั้นเนี่ยแข็งแรง พอที่จะรับน้ำหนักตัวคนคนนั้นได้นะครับสมมติว่าคุณนวลบัวตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับตีซะว่าหกสิบเนี่ย ต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต้องยกให้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบกิโลก็คือสามกิโล ฉะนั้นเริ่มต้นจากขาเปล่าทีละนิดทีละนิดครบเจ็ดวันเพิ่มใส่ประมาณครึ่งโลหรือครึ่งปอนด์ไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งสามเดือนอาจจะได้สามกิโลนะครับแต่ทุกครั้งที่เราใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นทุกอาทิตย์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นผลว่าเราจะเดินได้ไกลขึ้นครับความรู้สึกของเข่านี่แน่นหนามากขึ้นนะอาการเมื่อยล้าที่ที่มีอยู่เนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องถึงสามกิโลหรอกครับบางคนแค่หนึ่งกิโลก็รู้สึกว่าเข่านั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นสามารถเดินทางได้ไกลๆขึ้นและข้อสำคัญครับถึงแม้ว่าการรักษาข้อเข่าเสื่อมนี้เนี่ย จะต้องมีการถูกผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือต้องมีการดัดกระดูกหัวเข่าก็ตามเนี่ยการบริหารก็ยังเป็นไฟบังคับเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็นต้องทำครับเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเราเปลี่ยนข้อเข่าเทียมไปแล้วดัดกระดูกหัวเข่าไปแล้วพวกเหล่านี้มีอายุการใช้งานครับถ้าเราไม่บริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ตัวข้อเข่าเทียมก็จะพังเร็วต้องกลับมาเปลี่ยนใหม่ตัวกระดูกเข่าที่เราดัดให้ตรงขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการพังเร็วขึ้นแทนที่จะใช้ได้ถึงยี่สิบปีก็อาจใช้ได้แค่สิบปีหรือว่าแค่ห้าปีเท่านั้นดังนั้นการบริหารกล้ามเนื้อเนี่ยก็จึงเป็นไฟบังคับสำหรับทุกคนที่ยังไม่ถูกผ่าตัดหรือว่าหลังผ่าตัดแล้วก็ตามครับ ความความจริงแล้วคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะฮะก็มีการรักษาในกรณีของที่คุณหมอจะช่วยได้คือเรื่องของการเปลี่ยนข้อเข่าเทียม
ค่ะ อ๋อเอาอะไหล่มาใส่ให้เลยเหมือนกับตัดแล้วแล้วเอาของใหม่มาเสียบเลย
ใช่ครับ ครับการการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็คือการตัดทำลายทิ้งสภาพของข้อเข่าทั้งหมดเลยนะครับให้ให้ให้ตัดออกไปเลยแล้วก็ใส่โลหะใส่ตัวพลาสติกเข้าไปซึ่งการผ่าตัดแบบนี้ถือว่าเป็นการผ่าตัดที่
ค่ะ
เอาออกทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
แม้แต่เรื่องของตัวกระดูกอ่อนตัวเรื่องของหมอนรองกระดูกนะครับเอ็นที่อยู่ข้างใน
ทั้งเซตเลย
ตัดทิ้งหมดเลยครับนะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ถูกผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็อาการจะดีขึ้นเนื่องจากว่าไอ้ตัวเส้นประสาทที่เคยอักเสบตัวเส้นเอ็นที่เคยอักเสบอยู่บริเวณนี้ถูกตัดทิ้งออกไปแล้ว
ค่ะ ไอ้ที่ปวดไอ้ที่อะไรทั้งหลายก็
ครับในส่วนของกระดูกก็จะหายหมดตรงส่วนเยื่อหุ้มข้อก็อาจจะมีอาการเจ็บบ้างนะฮะประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนั้นต้องต้องต้องยึดหลักที่ที่ที่แม่นยำนิดนึงนะครับว่าการจะเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนั้นต้องทำในคนที่สูงอายุหน่อยนะครับมาก
สูงอายุ
มากกว่าหกสิบปีมากกว่าหกสิบห้ายิ่งดี
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะระยะเวลาของการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนั้นมีระยะเวลาเหมือนกันถ้าเราเปลี่ยนในอายุน้อยๆเนี่ยข้อเข่าเทียมก็จะพังเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนซ้ำนะไม่กี่ปีก็ต้องเปลี่ยนซ้ำไม่ไม่กี่ปีก็เปลี่ยนซ้ำวงจรชีวิตก็อาจจะต้องถูกเปลี่ยนซ้ำถึง
ค่ะ
สามสี่ ครั้ง
อุ้ยอย่างนั้นก็นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆใช่ไหมคะ
นะครับ ฮะ ใช่ครับอันที่สองก็คือว่าตัวสภาพข้อเข่าต้องพังทั้งหมดนะครับคำว่าพังทั้งหมดหมายความว่าไม่ว่าฝั่งฝั่งเข่าด้านในหรือด้านนอกก็ต้องพัง
มันมีสองข้างเนี้ยนะคะแล้วก็มีตรงกลางด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใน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 ทั่วโลกเนี่ยมันมีเรื่องน่าตกใจตรงที่ว่าในคนที่เปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยสถิติมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแต่ต้องถูกเปลี่ยนนะครับเหตุผลก็เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยแพทย์ไปเอาคนไข้ซึ่งข้อเข่าเสื่อมแค่ระยะ เบื้องต้นหรือว่าแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับไปเปลี่ยนทั้งหมด
เบื้องต้นหรือว่าข้างเดียวฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ
นั้นก็จะเป็นเรื่องน่าเสียดายว่าอีกฝั่งหนึ่งของของ
มันเงี้ยมันคล้ายๆข้อเข่าเราอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ถ้าเสียทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
โอ้ก็ไม่ไหวแล้วตรงกลางก็ยุ่ยเลยเงี้ย
ใช่ครับ
เราก็เอาออก
เอาออก
แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังดัดได้ให้มันมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นข้างเดียวสึกข้างเดียว
ครับ
อาจารย์ก็จะใช้วิธีดัดให้มันตรงก่อน
ใช่ครับซึ่งวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการดัดการดัดคือหมายความว่าเราเปลี่ยนน้ำหนักเนี่ยจากจุดที่มันเคยไปกระทบตรงจุดที่มันเสียเนี่ยให้มากระทบตรงจุดที่ยังดีอยู่เอาของดีมาใช้
ค่ะ
นะครับซึ่งของดีตัวนี้เนี่ยอาจใช้ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ไอ้การดัดเนี่ยไม่ได้เอาชิ้นส่วนของใครมาใช้เลย
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์ก็จะทดลองดัดเข่าที่มันโก่งออกเนี่ย
ครับ
ดัดเข้ามาให้ตรง
ให้ตรงขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้การกดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนที่
ก็จะเปลี่ยนที่ครับดูดูจากรูปนะครับถ้าจากรูปนี้เนี่ยฮะเป็นรูปการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมอย่างที่ผมบอกว่าก็คือว่าจะมีการตัดทิ้งนะฮะสีแดงๆที่เราเห็นก็คือการตัดเอากระดูกออกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เอาโลหะเข้าเข้าไปใส่
ค่ะ ทำไมมันเล็กอ่ะอาจารย์
ฮะการการการเปิดผ่าตัดเนี่ยที่ทำให้ลูกเล็กเพราะจะได้ดูไม่ค่อยน่ากลัวครับ
โอ้โห
<laughs> มันเหมือนเหมือนเหมือนกับเราเปิดเปิดเปิดทุเรียนกันแล้วฮะมันก็เปิดผ่าซีกแล้วก็ต้องแบะออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ
เราก็อยากเห็นจะจะค่ะ ค่ะ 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 โอ้ชีวิตศัลยแพทย์เนี่ยนะ
เพราะฉะนั้น ครับ
ศัลยแพทย์เนี่ยโอ้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่คงจะดูซะจนชินแล้วนะคะ
ครับผมนี่ฮะอย่างเอ็กซเรย์รูปนี้จะเห็นว่ามีข้อเข่าเสื่อมนะฮะนะฮะพอพอเราให้เขายืนเนี่ยฮะจะเห็นว่าพอเขายืน
มันไปกดกันนะคะอาจารย์
มันจะกดกันอย่างนี้เลยครับ นะฮะอันจุดนี้ที่ที่คนไข้เดินเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เจ็บเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ ว่าที่มันกระทบกันอย่างเงี้ยตรงนั้นก็ยุ่ยหมดสิคะอาจารย์นะ
ใช่ครับก็จะสีกันนะฮะนี่นี่คือเวลาเดียวกันนะครับคือเอ็กซเรย์ท่านอนแล้วก็นี่คือเอ็กซเรย์ท่ายืน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีการกดการเข่าโก่งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะมีนี่นี่คือการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเข้าไป
นี่คือ พอเปลี่ยนแล้ว
ก็ตัดทิ้งหมดแต่จริงๆแล้วถ้าลองดูดีๆนะครับตรงฝั่งด้านนี้ยังดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในบางคนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องน่าเสียดายว่าฝั่งด้านข้างนี่ยังดีอยู่แล้วเราเอา
เราไม่ทดลองใช่ไหมคะเรา
เราเอามาใช้ได้ครับนะครับเพราะในต่างประเทศในประเทศแถวยุโรปหรือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำการการดัดกระดูกกันเยอะพอสมควรนะครับซึ่งซึ่งการดัดนั้นเนี่ยก็ช่วยทำให้เข่าคนไข้ตรงขึ้น
เอามาใช้เลย วันนี้มันชัดเจนนะอาจารย์
อย่างนี้อายุน้อยใช่ไหมครับแน่นอนว่าเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยเราไม่ทำในคนอายุน้อยทำไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีดัด
ค่ะแล้วก็โก่งไปข้างเดียวด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับทีนี้การดัดเนี่ยมีมีวิธีสองแบบก็คือการดัดที่ใช้โลหะเข้าไปยึดด้านในนะครับซึ่งการใช้โลหะยึดด้านในก็มีข้อดีตรงที่ว่าไม่มีโลหะมาเกะกะข้างนอกชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
แต่มีข้อเสียคือแผลแผลเป็นค่อนข้างจะใหญ่ นะครับค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ไอตัวโลหะนั้นอยู่กับเราตลอดชีวิต
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะครับอีกแบบหนึ่งคือการดัดโดยที่ใส่โลหะยึดด้านนอกในกรณีที่ดัดเสร็จแล้วปุ๊บเราดึงโลหะออกก็จะเป็นแค่รอยแผลเล็กๆแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโลหะตัวนี้อยู่กับคนไข้ชั่วคราวประมาณแค่เดือนครึ่งครับ
ก็เห็นเพื่อนเขาทำเขาเขาก็ใส่กระโปรงยาวๆอะค่ะ
ครับ
ก็ไม่เห็นอะไรนะ
ก็คลุม
คลุมไว้
คลุมไปประมาณสักเดือนครึ่งนะฮะ
ค่ะ
อย่างรายนี้ก็อายุน้อยครับแค่ประมาณสักสามสิบปีก็เห็นว่าเข่าโก่งนะครับข้อเท้าเบี้ยวนะครับเดินไม่ค่อยถนัด
อืม
แล้วก็มีปัญหาเล็กๆน้อยเรื่องเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการเดินนะฮะ
ถามจริงอาจารย์คนเนี้ยถ้าเขาเอาเข่ามาชนกันเนี่ยเขา
ครับ
เอ่อก็จะเห็นลักษณะโก่งเนี่ยออกไปเลยเหรอคะเขาไม่สามารถที่จะชนกันได้เลย
ถ้าชนไม่ได้ครับเพราะเวลาชนเนี่ยข้อเท้าเขาจะชนก่อนฮะ
อ๋อ ค่ะ
พอข้อเท้าข้อเท้าชนปุ๊บเนี่ยไอตัวตัวข้อเข่ามันไปไม่ได้ว่าเป็นติดข้อเท้าแล้วแต่คนปกติเนี่ยอย่างพอเราดัดให้เขาเป็นคนปกติปุ๊บเนี่ยเข่าเขาจะชนได้ครับข้อเท้าไม่ชน
ค่ะ ค่ะ คนธรรมดาก็เป็นอย่างนี้นะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ นะนี่คือคนคนเดียวกันนะครับที่ดัดออกมาแล้วเอาเอาตัวโลหะออกแล้ว
คนคนเดียวกัน ก็คนนี้อายุสักเท่าไหร่คะเนี่ย
คนนี้คนที่สามสิบครับ
ดูว่าผิวยังเป็นเด็กอยู่เลยล่ะค่ะ
<laughs> ส่วนคนนี้หกสิบห้าฮะคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งพิสูจน์ได้ว่าการการดัดกระดูกนี้ได้ผลดีในคนที่กระดูกเข่าเสื่อมแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่ารายนี้เนี่ยเคยจะถูกเปลี่ยนหัวเข่านะครับแล้วก็ตัดสินใจไม่ทำมาทำวิธีดัดกระดูกซึ่งเขาเป็นแค่ข้างเดียวเมื่อเราดัดไปแล้วเอาโลหะออกไปแล้วเนี่ยเข่าสองข้างเขาก็จะสวยงามนะฮะซึ่งเข่าก็คือชนกันได้แล้วก็
ถามจริงๆอาจารย์คนนี้เขาจะเดินโยกไปไหมคะเขาเหมือนกับขาสองข้างไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันในช่วงในช่วงที่เข่าเขาโก่งข้างซ้ายข้างเดียวเนี่ยเขาจะเดินโยกฮะแต่เมื่อเราดัดมาให้ตรงปุ๊บเนี่ยความยาวของของของข้างของเข่าข้างซ้ายเขาจะกลับมาเท่ากับข้างขวาเหมือนเดิม
ค่ะ จะเดินแบบคนธรรมดา
ใช่ครับนะครับแต่เนื่องจากว่าอายุมากๆเนี่ยเกินหกสิบห้าปีไปแล้วความสามารถในการเชื่อมกันของกระดูกเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราก็จึงจำกัดความไว้ว่าถ้ารีบเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆรีบรีบมาติดต่อรีบมาดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จนเกินความสามารถที่จะดัดแล้วสุดท้ายก็ต้องลงท้ายด้วยการเปลี่ยนข้อเข่าเทียม
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
แหมอันนี้ก็เรียกว่าจะต้องพบกับผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะทุกหมอจะทุกคนน่ะที่จะดัดขาอย่างนี้ได้ ในประเทศไทยนี่ผู้สูงอายุก็มากขึ้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
คนที่จะต้องการดัดเนี่ยก็มากขึ้นตามเป็นเงาตามตัว ก็ต้องบอกว่าไปโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
กับหมอที่ต้องหาหมอที่ทำเป็น
ครับก็มีมีหมอหมอกระดูกหลายคนที่ทำได้นะครับทำได้
ค่ะ
อย่างอย่างรายนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งซึ่งเป็นเข่าโก่งสองข้างเมื่อเราดัดข้างขวาไปแล้วก็สังเกตว่ามีข้อเปรียบเทียบเห็นชัดเจนว่าข้างขวาเขาจะตรงนะฮะแต่ข้างซ้ายเขายังโก่งอยู่
ค่ะมันชัดเจนนะคะเนี่ย
ข้างที่โก่ง ครับข้างที่โก่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่เจ็บนะฮะไม่เจ็บก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดนะครับเพราะว่าบางครั้งกล้ามเนื้อหรือเอ็นเขายังปรับตัวได้อยู่เพียงแต่ว่าข้างที่โก่งเนี่ยข้อเสียคือข้างนั้นจะสั้นครับเมื่อมีการดัดกระดูกเข่าให้ปกติแล้วเข่าข้างที่เราดัดเนี่ยมันจะเป็นปกติมันก็จะเป็นยาวเหมือนปกติก็จำเป็นต้องมีการใส่รองเท้าเสริมไปที่ที่ข้างที่ยังโก่งอยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพื่อไม่ให้เดินแล้วมันมันมันมีการกระโยกกระเยก
ค่ะ ก็มีรองเท้าพิเศษที่แบบค่ะ
ใช่ครับต้องเสริมอีกนิดนึงเสริมที่เสริมที่ส้นนะครับแต่ถ้าในกรณีที่โก่งทั้งสองข้างและทำทั้งสองข้างเนี่ยก็
ค่ะ